Won't you let the light shine through?
มินาซังกุนิจิวะแล้วก็สวัสดีชาวเคาน์เตอร์ทุกคนนะครับผม ตอนนี้กลับมาอยู่กับ เคาน์เตอร์ ซี เอส Source นะครับผม หรือ Counter S C S S นะครับผม อยู่ใน map S Tech นะครับผม ผมจะเลือกฝั่งเป็น Terrorist Force แล้วกันผม หรือฝั่งของผู้ร้ายนั่นเองนะครับผม เออ เปิดมาผมได้ถือ bomb เลย ถือ bomb ก็ถือ หลายคนอาจจะมองข้ามในตำแหน่ง plant bomb นะผม ตำแหน่งนี้สำคัญนะผม แถม เวลาเรานั้นจบไปก็ เราจะได้เงิน เงินคูณมาเยอะนะครับผม เพราะเราได้ทำภารกิจ plant bomb นะผม ตอนนี้ผมขอปลีกตัวมา plant bomb ที่ site B ก่อน ตอนนี้เพื่อนเราก็ บวกกับ รัวไปก่อน ซื้อเกาะแน่เลย โอ้โห ไม่ได้ จะจบงี้เหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับผมสังเกตได้ว่าเงินจะเพิ่มมาเยอะมาก ส่วน challenge นี้ผม สามารถใช้ปืนอะไรก็ได้นะผมแต่กฎอย่างหนึ่งก็คือห้ามตายนะผม ตอนนี้ผม ตายไปหนึ่งแล้วแบบขอ nerf หน่อยนะทุกคนขอ nerf challenge นี้หน่อย โอเค จะตายอีกรอบไม่ได้ด้วย โดนยากโดนเย็นเลย โอเคเพื่อนเก็บให้แล้ว ผมจะ plant B แล้วนะ โอ้ยเกือบเกือบ ตอนนี้ไม่ได้ plant เลยก็เพราะมันนัวไปหน่อย เป็นไงบ้างครับผมกับก็ใครอยากให้ผมทำ challenge อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ผมสวัสดีแล้วผมเจอกันครับ